ผมว่าเทคโนโลยีมันจะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและเราจะเหนื่อยน้อยลง ผมเชื่อว่ามีแท็กซี่ของดูเราไม่เหนื่อยมากขึ้นนะเราจะเหนื่อยน้อยลงแล้วผมว่าประชาชนก็ได้รับการตอบสนองที่มากขึ้นนะครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ท่านเลขาเป็นไงบ้าง
มีไหมคะ
อย่างไม่ใช่หน้าที่
ก็ เอาจริงผมก็ไปลงคะแนนให้คุณชัชชาตินะพูดตรงๆนะผมจะบอกตรงเลยว่าพักบ้างก็ได้นะเอาจริง
นะ
คุณลาแค่4 วันนี้ก็พักบ้างก็ได้จริง
นะ
นะฮะอุตส่าห์มีโอกาสได้เป็นนั้น
และถามว่าไอ้ที่ทำงานมา10 กว่าวันนั้นก็ทำเยอะกว่าหลายคนทำมาตลอดหลายปีอยู่พอสมควร
ไปดู
ช่องนี้
ข่าวคุณชัชชาติหน่อยฮะคุณชัชชาติตอนนี้อยู่ในช่วงลางานนะครับแต่ที่จริงก็ลาไม่จริงหรอกเพราะว่า
ครับ เขาเรียกอะไรนะ
เห็นทำงานมีการ video conference
เขาบอกว่าเป็นเพลงใหม่ของอาจารย์ชัชชาติมันชัดสโนว่า
เข้ามา
ชัดสโนว่า
ลางานไม่ลางาน
ทำเหมือน ลางานไม่ลางาน
ใช่ไหม
ลางานไปยังทำงานอยู่อย่างเงี้ยนะ
อย่าลางานแต่ยังทำงานนี่
ทำงานเหมือนไม่ทำ ไม่ทำงานเหมือนทำงาน
อย่างเงี้ยนะครับเป็นชัดสโนว่า
นะฮะเกสโนวานะนี่นะ นะครับคุณชัชชาตินะครับวันนี้มีการโพสต์ Facebook นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้บอกว่าลาไปหาลูกแป๊บหนึ่งนะฮะก็คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะที่มีการโพสต์
อืม
Facebook ตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ถ่ายทอดสดเนี่ย Facebook Live คุยกับประชาชนตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินนาริตะที่ญี่ปุ่นก็มีการไลฟ์นะฮะแล้วก็เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะฮะที่รัฐวอชิงตันที่ซีแอตเทิลเนี่ยเพื่อจะไปงานรับปริญญาของลูกชายเพียงคนเดียวนะฮะคุณแสนปิติสิทธิพันธ์นะครับที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันสหรัฐอเมริกานะฮะ
อืม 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 ครับ อืม
นะฮะซึ่งเมื่อวานนี้นะครับอาจารย์ชัชชาติเปิดเผยตนตัดสินใจอยู่นานว่าจะไปดีหรือไม่นะเพราะเพิ่งรับงานใหม่แต่ลูกชายอยากให้ตนกลับไปร่วมยินดี
ครับ
ครับ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนเดียวในชีวิตหลังจากฝ่าฟันกันมาจึงตัดสินใจนะครับลางานไปนะฮะจึงขอมาไลฟ์เพื่อลางานกับคนกรุงเทพก่อนอย่างไรก็ดีนะครับตนได้สั่งงานไว้หมดแล้วและพร้อมเชื่อมโยงงานไม่ได้หายไปไหนพร้อมทิ้งท้ายว่าฝากกรุงเทพด้วยครับ
ครับ ครับ
และต่อมาเวลา 01:50 น.นะครับของวันที่10มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยนะฮะอาจารย์ชัชชาติก็ถ่ายทอด Facebook อีกครั้งหนึ่งจากสนามบินนานาชาติซีแอตเทิลนะฮะวอชิงตันสหรัฐอเมริกานะฮะเพื่ออัปเดตว่าตนเดินทางมาถึงแล้ว
ครับ
พร้อมเผยให้เห็นนะครับนายแสนปิติบุตรชายซึ่งเดินทางมารับโดยมีแฟนคลับชาวไทยในสหรัฐมาร่วมนะครับรอรับอาจารย์ชัชชาติด้วย ก่อนจบไลฟ์ความยาว7นาทีนะครับผู้ชมไลฟ์ ได้เห็นนาทีของความน่ารักของพ่อลูกนะฮะผู้ว่าชัชชาติกอดลูกชายและกล่าวว่า
ครับ
I miss you so much.
นะฮะมีภาพบางส่วนมาให้ชมกันด้วยนะครับไปชมพร้อมกันเลยครับ
อ่ะลูกชายมายืนรออยู่ข้างหน้าแล้ว เฮ้ยแซนดี้ how are you สวัสดีครับ เฮ้ยแซนดี้ มาแล้วครับ เฮ้ย how are you
Hey, Dad.
What's up เฮ้ย
Welcome back. Welcome back.
how are you ถึงซีแอตเทิลแล้วครับวันนี้ฝนตกนิดหน่อย
Hello. สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บูล
อยู่กองไหนผมอยู่กองหนึ่ง Hey.
กุลวณิชแต่ก่อน
พี่บูล
นะลุง
Thank you, everyone. Thank you, everyone. Thank you. Thank you.
โอ เคบ๊ายบายครับขอบคุณนะ
Bye bye. ขอบคุณมากครับ See you all.
ครับ
See you all tomorrow.
ครับ Good night ทุกคนนะ เฮ้ยแซน ดี้โอเค
Good night.
congratulations แซนดี้
Thank you, everyone. ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเค โอ้ I miss you so much โอเค
Okay.
Finish.
โอเค
Just end it.
thank you ครับ ไปแล้วนะครับ
นะฮะคุณชัชชาติคือกลับมาวันที่ 13 มิถุนายนนี้นะครับคือวันจันทร์นะฮะคือไปสั้นมากนะฮะ 4-5 วันเอง4วันนะฮะ
ครับ ครับ
เอาอย่างเงี้ยนั่งในเครื่อง2วันน่ะไปมีเวลา
ครับ
ใช่
จริงๆก็2วัน
อืม
และปัญหาก็คือวันนี้เนี่ย ระหว่างที่เราคิดว่าท่านจะได้พักผ่อนและอยู่กับลูกเนี่ยก็ ในการประชุมใช่ไหม
ครับ
กับเขตเนี่ย
อืม
ก็มีการ ไลฟ์เข้ามา
นะฮะเห็นไปคุยเรื่องอะไรแทฟฟี่ฟองดูนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะและนอกจากนี้ที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันเนี่ยก็จะมีการจัด พูดใช่ไหมฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ด้วยนะ
โอ้
ใช่มันจะพบคนไทยที่นั่น
ครับโดยเปิดให้บรรดาคนไทยนักศึกษาอะไรต่างๆที่
อืม
ครับ
อยากจะเข้ามาฟังเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาทำฟังได้
ครับ
อืม
นะฮะ
นะฮะแล้วก็เห็นบอกมีบรรยากาศการประชุมด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปดูสั้นๆหน่อยแล้วกันเนาะ นะฮะไปดูส่วนหนึ่งของคลิปหน่อยนะฮะ บรรยากาศที่คุณชัชชาติได้ไลฟ์เข้ามาประชุมนะฮะ
โอ้ กูนามารับด้วย อย่างเช่นที่เราไฟดับน้ำไม่ไหล รถติดเงี้ยแต่ขอให้เรารู้ปัญหาก่อนนะครับไม่เป็นไรถ้าเขาแจ้งมาผมว่าเขตจะแยกเป็นสองกลุ่มก็ได้กลุ่มที่เราทำได้กลุ่มที่เราทำไม่ได้กลุ่มที่เราทำไม่ได้เดี๋ยวแจ้งมาแล้วเดี๋ยวเราจะหาหน่วยงานหากรรมการประสานให้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาให้เวลามาในวันนี้นะครับผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ผมว่าเทคโนโลยีมันจะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและเราจะเหนื่อยน้อยลงผมเชื่อว่ามีแท็กซี่ของดูเราไม่เหนื่อยมากขึ้นนะเราจะเหนื่อยน้อยลงแล้วผมว่าประชาชนก็ได้รับการตอบสนองที่มากขึ้นนะครับมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ท่านเลขาเป็นไงบ้าง
เลยไหมคะ
อย่างเช่นที่
ก็ เอาจริงผมก็ไปลงคะแนนให้คุณชัชชาตินะพูดตรงๆผมจะบอกตรงเลยว่าพักบ้างก็ได้นะเอาจริง
นะ
คุณลาแค่4 วันเองก็พักบ้างก็ได้จริง
นะ
นะฮะอุตส่าห์มีโอกาสได้ไปนั้น
และถามว่าไอ้ที่ทำงานมา10 กว่าวันนั้นก็ทำเยอะกว่าหลายคนทำมาตลอดหลายปีอยู่พอสมควรนะฮะ
แต่ดูแล้วมันไม่ง่ายไงเพราะว่าสเกลของการทำงานเนี่ย
อืม
คือถ้าเราเทียบกทมกับ อบจ.รวมกับเทศบาลใช่ไหมฮะ
ครับ
กลไกองค์คาพยพนี่ข้าราชการประมาณเกือบ30,000นะถ้าจำไม่ผิดนะ การขับของกทมนะ
ของที่ไหนครับ 80,000 พี่
80,000เลยเหรอ
แกบอกมีอยู่ 80,000
คือการขับเคลื่อนคนจาก 30,000 ถึง 80,000 คนโดยทุกคนฝากความหวังไว้กับผู้ว่าคนเดียวเนี่ย
ครับ
ยากมากนะ ระบบเรายังไม่ค่อยเห็นว่าจะเคลื่อนราชการยังไงคือ
อ่า
ระบบแผนการบริหารนะเขามีแต่ว่าการเคลื่อนระบบราชการกทมเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ง่ายเพราะว่าบางเรื่องมันไม่ใช่ว่าข้าราชการไม่ตั้งใจทำงานนะระบบโครงสร้างอย่างเงี้ยคุณมีหน่วยย่อย50หน่วย
ครับ
ใช่ไหมฮะมีสาขา50สาขาเนี่ยและยังไม่นับส่วนกลางอีก15สำนัก เขาจะเชื่อมกันเองยังงงเลย
อืม
แล้วไอ้ระบบนี้มันจะเชื่อมเขาได้ดีขึ้นระดับไหนคือมันเป็นระบบรายงานเข้ามาเสร็จเขาจะโทษกันไหมอันนี้เป็นของสำนักอันนี้เป็นของเขตอีก
ครับ
มันต้องมานั่ง analyze มันต้องมานั่งอะไรมันต้องใช้เวลา
อ่า
หน่อยตอนนี้นะครับแต่ว่าหลังจากเขย่ารอบนี้แล้วผมว่าก็เราคงจะเห็นนะว่า limit มันอยู่ที่ไหนความเป็นไปได้มันอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
นะ
นะฮะ ยังอยู่ที่งานเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชมครับหลังจากงานเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะฮะดนตรีในสวนนะครับจัดไปก่อนหน้านี้2ครั้งปรากฏว่าโอ้โหได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคนไปเยอะมากนะฮะติดตามในโซเชียลมีเดียใน Twitter
ครับ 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 ครับตอบรับและ request ด้วยว่า ไม่เอาอย่างเดียวนะไม่เอาสากคลาสสิกอย่างเดียวนะขอลูกทุ่งด้วย
นะ รอบนี้ก็บอกคุณชัชชาตินะครับก็ลงในเพจ
อ่า
Facebook นะฮะและมีการโปรโมทโปสเตอร์นะครับพร้อมข้อความว่า
ครับ
ครับ
สุดสัปดาห์นี้ชวนมาฟังเพลงวันเสาร์และวันอาทิตย์ในบรรยากาศสบายๆนะฮะมาทั้ง folk song อะคูสติกคลาสสิกลูกกรุงสามช่าแน่นอนว่าฟรีทั้ง2งานนะฮะเอามาแค่เก้าอี้สนามหรือ
อืม
ครับ
เสื่อก็พอนะฮะ
นะฮะ
วันเสาร์ที่ไหน
วันเสาร์
มิวเซียมสยาม
ครับงานแรกคือพรุ่งนี้เลยนะฮะ
ลานย่า มิวเซียมสยามนี่ไปง่ายที่สุดแล้ว
เพราะว่ามีรถไฟฟ้าใต้ดินนะใช่ไหมฮะสถานีสนามชัยใช่ไหมฮะ
รถไฟฟ้าถึงเลย ถึงข้างหน้าเลย ครับมีวงนั่งเล่นโอ้โหวงนั่งเล่นนี่มีใครบ้าง
มีคุณทีชัยเดช
ที่ชัยเดช
อ๋อมีคุณเทียเฉเดชมาด้วยนะ
อันนี้นะครับ
ครับอันนี้
นะฮะ
5:30 นะตอนเย็นนะฮะ
ครับ
นะครับ
17:30 น.นะ
เดี๋ยวนะ
และส่วน
ไม่ใช่วงนะวงและทีชัยเดช
ใช่วงนั่งเล่นแล้วก็มีคุณทีชัยเดชที่มาด้วยนะ
นะฮะ และส่วนงานที่2นะครับวันอาทิตย์ที่12มิถุนายนเนี่ยมาสนุกกันต่อที่คลองเตยนะกับงานดนตรีในสวน X คลองเตยดีจังนะเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขและกลุ่มคลองเตยดีจังและเครือข่ายอื่นๆนะครับก็งานเริ่มตั้งแต่
อืม
16 นาฬิกาเป็นต้นไป
นะ
แต่ตรงไหนเรายังไม่รู้
เห็นบอกวิธีการเดินทางไปร่วมงานที่คลองเตยด้วยนะครับว่ามีรถไฟฟ้าBTS
อยู่ตรงไหนของคลองเตย
เนี่ยก็คือพระโขนงเอกมัยทองหล่อนะฮะถ้า MRT มาลงศูนย์สิริกิติ์แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์ประมาณ50
นะ
บาทนะฮะ
หรือลง BTS สถานีเอกมัยแล้วต่อรถ2แถวที่วัดธาตุทองนะฮะลงบริเวณ 7-Eleven สาขาเคหะคลองเตยและเดินต่อมาอีก500 เมตร ก็ได้เช่นกัน
ไม่มีที่จอดรถนะ
นะครับ นะฮะก็อยากให้อาจารย์แกบอกอยากให้มาเดินทาง
ครับ
ครับทีนี้
โดยสารใช้เขาเรียกว่าอะไรรถสาธารณะ
วงที่จะเล่นมีอะไรบ้างอันนี้ยาวเลยนะมีนี่
ครับ
Emmanuel String Orchestra นะครับเล่นเพลงอะไรฮะ
ครับ
Vivaldi Four Seasons นะครับ
ครับ
และเดี่ยวไวโอลิน3คนนะครับ
นะฮะ
วงนี้เป็นวงที่มาจากชุมชนสลัมคลองเตยดำเนินงานโดยมูลนิธิดนตรีเพื่อชีวิต
อืม
จัดการสอนดนตรีคลาสสิกในชุมชน
ครับ
นะครับอันนี้ผมน่าจะ
นะฮะ
โอ้ 20
เคยไป
โอ้โหอาจารย์
กว่าปีแล้วนะ
มาแล้ว
แกบอกรับรวมได้
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
22 ปีริเริ่มด้วยมิชชันนารีชาวนอร์เวย์2คน
อืม
ที่สอนดนตรีคลาสสิกให้กับ
ครับ
เด็กและเยาวชนในชุมชนแออัดนะฮะ
ครับ
นี้ก็
วงที่ 2วงดนตรีคลองเตยดีจังวงดนตรีเยาวชนในชุมชนคลองเตยนะฮะ แล้วซึ่งนะครับเริ่มต้นโดยการเปิดรับบริจาคเครื่องดนตรีและกลุ่มครู ดนตรีอาสา นะครับเข้าสอนต่อเนื่องตลอด
อืม
9 ปีและปิดท้ายด้วยวงเกษตรศาสตร์วินนะครับซิมโฟนีนะฮะจะมาเล่นเพลงลูกกรุงลูกทุ่งเพลงสมัยนิยมเพลงสากลให้ได้ฟังกันนะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับมันจะมีเวิร์กช็อปศิลปะอีก
ทียูแบนไม่ไปบ้างเหรอ ทียูแบนไม่ไป
ก็คงต่อไป
<laughs>
นี่บ้างเหรอ
ว่าซีแบนเนี่ย
ผมคิดว่าคงเป็นเทรนด์
เออ
ต่อไปทุกพวกนี้คงต้องลง community หรือว่าลงในพื้นที่ตัวเองนะฮะ
อันนี้งานเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะดีจัดที่สวนรถไฟวันเสาร์แล้วก็ที่สวนลุมวันอาทิตย์นะ
ใช่ ใช่ไหม แล้วทุกคนก็
เนี่ย
happy
เขาบอกว่า
นะ
ใช่ใช่ได้
เวิร์กช็อป
นี่
<laughs> โอ้ทำทุกอย่างจริงนะผู้ว่าคนนี้
นะครับศิลปะนะครับ
นะ
ทำเข็มกลัดทำหุ่นมือจากคลองเตยดีจังนะ
อ่า
อืม
ครับช่วยรักษาความสะอาดด้วยนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างเขาว่าในเพจเนี่ยก็บอกว่าอยากให้มาการสัมผัสความงดงามรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ในกรุงเทพ ทีนี้ก็มีข่าวต่อเอ๊ะจริงๆมันไม่มีข่าวนี้เหรอมันจริงๆข่าวที่มันควรจะต่อจากข่าวนี้
อ่า
คือข่าวกองทัพบกก่อนไม่ใช่เหรอ
นี่ไงมีเดี๋ยวมีฮะเดี๋ยว
มี
แต่ทำไมไม่เอาข่าวกองทัพบกมาต่อล่ะเพราะที่เหลือ
มาอาจารย์
นะ
มันไปอีกเรื่องแล้วนี่
งั้นก็ไปกองทัพบกก่อนก็ได้นะฮะ
ดนตรีเนี่ยดนตรีก็เอาเรื่องนี้ให้จบก่อน
ไม่ดนตรีอยู่นี่ป้อมมหาการนี่ไงอาจารย์
อ่า
ฉะนั้นเดี๋ยวอะไรล่ะเนี่ยกองทัพบกหรือไม่ใช่เหรอกองทัพบกก็สั่งจัดดนตรีในสวน
อ่า
เขาก็มาด้วยขารับนโยบายนะครับ
อ่า
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกออกมาบอกว่าจะมีการจัดดนตรีในสวนเติมพลังให้คนกทม
ครับ
นี่
ในช่วงสุดสัปดาห์ตลอดมิถุนาถึงสิงหาที่สวนหลวงร.9และสวนป่าเบญจกิติ
นะฮะ
อืม
นะครับ
นะเลยบอกว่าจะร่วมสร้างความสุขขอโทษนะฮะพอคุณพูดด้วยประโยคนี้ผมนึกถึงเพลงที่คุณแต่งนะฮะ
ก็ชัวร์ตอนนี้ทุกคนก็อยากดูว่า
ครับ
playlist ของเพลงคืออะไร
จะเป็นอะไร
นะฮะเราจะทำตาม
นะ
เออ
สัญญานี่มาเป็นเพลงแรกและเพลงสุดท้ายเลยไหมฮะ
ครับ นะครับทีนี้เขาบอกจะเริ่มจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมนะครับผู้บัญชาการทหารบกเองเนี่ยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้เนี่ยก็มอบให้กรมกิจการพลเรือนทหารบกและกรมดุริยางค์ทหารบกใช้ศักยภาพทางดนตรีของกองทัพบกนำวงดุริยางค์
ครับ ครับ
ไปบรรเลงนะฮะขับกล่อมสร้างความสุขให้กับประชาชนที่มาออกกำลังกายและพักผ่อน ในสวนสาธารณะของกรุงเทพเนี่ยนะครับก็จะมีการทั้งเพลงแบบทั้งคลาสสิกแจ๊ส R&B และอินดี้ด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
ดนตรีเนี่ยจะมีในวันศุกร์นะสวนป่าเบญจกิติโดยวงลินดาเป็นวงนักดนตรีหญิงวันเสาร์พบกับวงอินดี้อันนี้เป็นชื่อ
ฮะ
อ่า
วงเขานะฮะ
อ่า
ครับครับ
นะสวนหลวงร.9และวันอาทิตย์เนี่ยวงไอรีน นะครับกองทัพบกก็เชิญชวนคนมาฟังนะ
อืม
อืม
ครับซึ่งคำถามสำคัญก็คือว่า ตกลงอันเนี้ยงบอยู่ที่ใคร
อืมงบกองทัพบกอะสิ
งบกองทัพบกเองหรือเปล่าไม่ใช่งบมาเบิกกทมนะ
ใช่
นะเพราะกทมเขาจัดฟรีนะฮะ
แล้วก็มี
ครับอืม
ถูกไหม
ทีนี้ก็มีอีก
ไม่เหมือนผู้ว่าท่านก่อนๆที่จัดเหมือนกันแต่ค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะฮะ
ครับ
ทีนี้ทนาย
แต่อย่างไรก็ดีกองทัพบกจัดก็ดีพี่มันจะได้มีหลายๆที่คนที่เขาอยู่ใกล้ตรงไหนก็จะได้ไปตรงนั้น
ใช่ใช่ผมว่า วงดนตรีที่เขา
นะ
โอ้ดนตรีทหารเขาก็เล่นดี
เชิญมาก็น่าจะ
สนุกนะ
นะเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยวงทหารเรือ
อืมใช่ใช่ดุริยางค์ทหารบกอ่ะ อ่าใช่ใช่
นี่เมื่อก่อนดัง
แต่มีคนอยากไปนะพี่
ฮะฮะ
อ๋อนี่ไง
ล่าสุดเนี่ยทนายอานนท์นะฮะก็แชร์ภาพดังกล่าวพร้อมแท็กเพื่อนๆอย่างพันศักดิ์ศรีเทพ
<laughs> มาโอ้ คุณไผ่นะครับ
ไผ่จตุพัฒน์บุญทรรักษานะฮะพัทรรักษาและคุณฟ้าพรหมสอนระบุว่าเราไปเต้นหน้าเวทีกันไหมนะคอสตูมจัดเต็มนะฮะซึ่งคุณไผ่นะครับเข้ามาคอมเมนต์ด้วย
ครับ อืม
ว่าขอจองลำโพงข้างซ้าย
ครับ
ส่วนคุณพันศักดิ์เนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบอีกว่าหนูนี่ซ้อมเลย
ฮะ